Hi Hello สวัสดีค่ะ พบกับสนุกในช่อง SNOOKZAPAJINGKO กันอีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้นะคะก็แบบดีใจมากๆที่มาเจอกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพราะว่าเราจะทำคลิป Favorite ประจำ สาม เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสอง กันนะคะ ว่าในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมที่ผ่านมานะคะ นุกใช้และชื่นชอบอะไรกันบ้างนะคะ เผื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้อะไรไม่มากก็น้อยนะคะ ในการไปช่วยตัดสินใจซื้อนะคะ รวมถึงมีภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ด้วยนะคะ นิดๆหน่อยๆ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ ไปกันเลย มากันที่หมวดแรกนะคะ นั่นก็คือหมวดของคอนซีลเลอร์นั่นเองค่ะ ซึ่งใน สาม เดือนที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนคอนซีลเลอร์ใช้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าแบบชอบมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แบบดีมากๆเลย แล้วก็เป็นความบังเอิญที่ได้ไปลองน้องเขาด้วยนะคะ สำหรับคอนซีลเลอร์ของ Anastasia Beverly Hills นั่นเองค่ะ ซึ่งสีที่นุกใช้จะเป็นสีเบอร์ ศูนย์แปด นะคะ ตัวนี้นะคะ นุกจะชอบเอามาใช้กลบพวกรอยสิวต่างๆนะ แต่ว่าจะสังเกตได้เห็นไหม ถ้าเป็นสิวที่นูนๆหรือสิวที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่อะไรเงี้ย น้องเขาอาจจะยังกลบได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นพวกรอยสิวก็คือกลบได้ดีมากๆเลย แล้วก็ไม่แบบ ไม่ crack แล้วก็ไม่หนามากจนเกินไปด้วยนะคะ คือตัวเนี้ยชอบมากๆเลยนะ แล้วที่สำคัญคือแบบมีให้เลือกหลายเฉดสีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลองไปดูที่ Sephora กันได้ จริงๆน่ะ อยากได้เป็นตัวอื่นนะ แต่ว่าเออไปลองแล้วไม่มีสีที่ใช้ได้นะคะ แต่มีเจ้า Anastasia ตัวเนี้ยที่แบบใช้ได้เบอร์แปดนะคะ ก็เลยจัดมาแล้วก็ประทับใจมากเลย ราคาน้องเขาอาจจะแบบสูงขึ้นมานิดนึงนะคะ แบบพันต้นๆใช่ไหม แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็ตัว applicator จะให้ดูสักนิดนึงนะว่ามันแปลกนะคะ มันจะเป็นลักษณะแบบ เอองอนๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป แต้มรอยสิวได้โอเคมากๆเลยนะคะ ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะคะ ที่ร้าน Sephora หรือว่าร้าน Sephora ออนไลน์นะคะ หรือดูที่ร้านออนไลน์ตามแอปส้มแอปม่วงก็ได้นะคะ สำหรับตัวนี้จ้า ส่วนคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ ก็เปลี่ยนเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้เนี่ยไปซื้อเพราะว่าน้องเขาเซลล์อยู่ที่บูธนะคะ เราก็เห็นว่าหลายคนรีวิวว่ามันดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเออสนใจอยากจะลองใช้บ้างนะคะ สำหรับ Maybelline ตัวนี้เลยค่ะ Maybelline Instant Age Rewind นะคะ เป็นหนึ่งในคอนซีลเลอร์ที่ดังมากๆของ Maybelline นะคะ แล้วก็ช่วยเรื่อง Age Rewind แล้วก็ปกปิดใต้ตาโดยเฉพาะเลย จะบอกว่าตัว Applicator ของเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้คือข้อเสียอย่างเดียวของน้องเขาเลย แล้วมันก็จะทำให้แบบเปื้อนฝาได้ง่ายอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะดูสกปรกนิดนึง แล้วก็เวลาใช้เนี่ยต้องหมุนหัว แต่จะบอกว่า น้องเขานะคะก็คือปกปิดใต้ตาได้ดีมากๆ แล้วก็กลบได้ดี แล้วก็ไม่ crack ระหว่างวันเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นเน้นร่องใต้ดวงตาด้วย ก็เลยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาท แล้วปริมาณที่ให้มาก็คือใช้ได้นานมากๆ อันนี้คือใช้มา สาม เดือนแล้วนะคะ ก็ลดไปแบบนิดเดียวเองนะคะ ก็แบบเออชอบนะคะ แล้วก็เลือกเฉดสีมาเป็นสีที่สว่างกว่าใต้ดวงตาหนึ่งเฉดนะคะ เป็นเบอร์หนึ่งสองศูนย์นะดีมากแบบ ดีจริงๆนะคะ ใครที่แบบอยากจะได้คอนซีลเลอร์ใต้ดวงตาที่ไม่แพนด้า แบบไม่ใช่แพนด้า กลบรอยแพนด้าได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่ crack ลองดูเป็นเจ้า Maybelline ตัวนี้กันได้เลยนะคะ แบบดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะเป็นหมวดคิ้ว ก็แบบอยากจะบอกว่าหมวดคิ้วเนี่ยเราได้มาเพราะความบังเอิญอีกแล้ว ก็คือเราอะไปเดินเล่นที่ท็อป แล้วแบบมันเซลล์ แล้วก็คือหลายๆคนบอกว่ามันดี เราก็เลยแบบเฮ้ยดีจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งของผู้บริโภคที่แบบดูตามรีวิวคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออฉันก็อยากจะลองนะอะไรเงี้ย ก็เลยไปได้มานะคะ สำหรับตัวแรกเป็น Brow It by พี่น้องฉัตร คือผลิตภัณฑ์ของ Brow It ไว้ใจอยู่แล้วว่ามันดี เพราะว่าใช้หลายตัวแล้วก็ประทับใจมากๆเลย ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ฉันประทับใจแล้วก็ลดราคาเหลือแค่ร้อยกว่าบาทจากสองร้อยมั้ง ก็เลยแบบว่าอ่ะจัดมาไม่ได้คิดอะไรเลย สีที่ใช้จะเป็นสีแบบว่า เออ ยังไงอะ เป็นโทนน้ำตาลเทาๆ ก็คือแบบเป็นสีเข้มที่เข้ากับคิ้ววันนี้ก็ใช้ แต่เราจะชอบด้านที่เป็นแบบ cushion แบบนี้ คือแบบมันใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆแค่จิ้มใช่ป่ะ แล้วก็แบบถูๆๆด้านใน แล้วก็ใช้ sponge ของดินสอเขียนคิ้วที่เราใช้อยู่ประจำปัด มันก็ได้คิ้วที่แบบสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วนะ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยชอบแล้วก็ดีมากๆ จริงๆอ่ะเขามีด้านที่เป็นหัวตัด อันนี้ก็เขียนง่ายนะคะ ใครที่เขียนคิ้วไม่ค่อยเก่งหรือว่าเป็นมือใหม่ มือใหม่ มือใหม่หัดเขียนคิ้วอ่ะ ก็ลองไปใช้กันดูได้นะ คือดีมากแล้วแพ็กเกจจงแพ็กเกจจิ้งก็คือแบบดีมากเลยนะคะ อันเนี้ยแบบราคาแบบตอนซื้อมาเซลล์ร้อยกว่าบาทคือชอบมากเลยนะคะ ส่วนมาสคาร่าคิ้วตัวเนี้ยคือเป็นอะไรที่ดังมาก แล้วก็มีคนชอบมานานมากๆเลย แต่เราเพิ่งได้ใช้เพราะว่าเราไปซื้อตอนน้องเขาเซลล์นะจ๊ะ คือแบบเป็นคนหนึ่งที่แบบบ้าของเซลล์นะ เห็นว่าเซลล์ก็เลยแบบอุ๊ยต้องจัดมาเลยสำหรับนี่เลยค่ะ Heavy Rotation นั่นเองค่ะ ซึ่งสีที่เราได้มาจะเป็นเบอร์ เป็นเบอร์ศูนย์แปด จะเป็นแบบน้ำตาลเทาๆเหมาะกับคนที่ผมสีเข้ม คิ้วสีเข้มอะไรแบบนี้นะคะ คือมันอาจจะช่วยย้อมให้คิ้วแบบดูอ่อนลงเฉดหนึ่งนะ เพราะจริงๆอะคิ้วเราจะต้องเข้มกว่านี้ใช่ปะ เออ แต่เนี่ยมันก็ช่วยแบบย้อมคิ้วให้แบบอ่อนลงนิดนึง หน้ามันจะได้แบบว่าไม่ได้ดูแบบว่าอายุเยอะจนเกินไปอะไรแบบนี้นะ แล้วเออดู นี่คือแบบน้องเขาดีมากๆอยู่แล้ว แล้วก็หลายๆคนชื่นชอบนะคะ อันเนี้ยได้มาในราคาแบบปกติอะน้องเขาจะอยู่ที่ สามสี่ร้อย แต่เราได้มาในราคาแบบ สองร้อย นิดๆเลิศมากเต็มสิบไม่หักคือแบบประทับใจใช้แล้วชอบนะคะ ตั้งแต่ได้มาก็คือใช้ทุกวันเลยดีมากจริงๆ กันน้ำกันเหงื่อนะ ใครมองหามาสคาร่าที่ต้องวงเล็บเลยนะคะ ว่าแบบช่วยในการเคลือบขนคิ้วไม่ได้ช่วยเรื่องการแบบถ้าตั้งทรงคิ้วทรงตั้งอะไรเงี้ยน้องเขาอาจจะแบบไม่ได้เน้นเรื่องนั้น แต่ถ้าเกิดเรื่องที่แบบเฮ้ยช่วยเคลือบสีคิ้วให้มีความพอดี heavy rotation เลยเต็มสิบเวอร์ ต่อไปมาที่ครีมบลัชจะบอกว่าคอลเลกชันครีมบลัชอันเนี้ยตอนแรกซื้อมาว่าแบบจะรีวิวทั้งหมดทั้งเซตเพราะเราจัดมาหมดเจ็ดสีเลยคุณแฟนจัดให้นะคะ แต่ว่าด้วยความแบบเอออะไรต่างๆทำให้ไม่มีเวลามาอัดให้เพื่อนๆสักทีนะคะ ก็เลยโอเคใช้บ่อยก็มาคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับครีมบลัชที่ชอบนะคะ จะเป็น สอง ตัวนี้เลยสำหรับ โฟร์ ยู ทู Hey Rainbow Liquid Blush นั่นเองค่ะ นี่จริงๆอ่ะเรามีทั้งเซตคอลเลกชันนี้เลยนะคะ ทั้ง เจ็ด สีที่เขาได้พรีเซนเตอร์เป็นน้องๆวง โฟร์อีฟ น่ารักมากด้วยนะคะ แต่สีที่เราชอบใช้จะเป็นสองสีนี้เลยนะคะ ก็คือใช้เป็น everyday เลยดีมาก สีแรกก็คือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นั่นเองค่ะ เอช อาร์ บี ใช่ไหม คือแบบสีเนี้ยเป็นสีที่ธรรมชาติมากๆ มากๆ มากๆ แบบกอไก่ล้านตัวเลย เป็นสีชมพูแบบอมส้มพีชพีชที่ทาได้ทุกวัน และคิดว่าเข้าได้กับทุกสีผิวด้วยนะคะ คือดีมากๆ แล้วก็ติดทนด้วยนะ ด้วยความที่ว่าเป็นเนื้อบลัชก็จะให้ความเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องกลัวว่าแบบแก้มมันจะดูแบบปืดหรือว่าเป็นโครงการแก้มลิง อันนี้คือแบบทาไปได้เลย และอีกสีหนึ่งที่ชอบใช้มากๆจะเป็นเบอร์ ศูนย์หก นะคะ Jungle Mist สีอันเนี้ยมันจะแบบเป็นโทนแบบยังไง ชมพูเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็แบบอมแบบ ม่วงนิดนึง หวานๆนะคะ แบบคนละสไตล์ แต่เราจะชอบแบบโทนแบบชมพูชมพูเนาะ มันเข้ากับเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยยกให้เป็น favorite นะคะ ชอบมาก อันนึงเนี่ยตกราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ไม่ได้แพงเลยนะ ถ้าจะซื้อแยกนะคะ คือชอบมาก ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะ ตอนนี้ก็ยังมีขายนะคะ เราซื้อมาจากแอปส้มนะคะ เป็น Official ของทาง โฟร์ ยู ทู เลยนะ ตอนนี้หรือใครอยากไปลองเนื้อก็ลองไปลองได้ตามร้านเครื่องสำอางทั่วไปนะคะ แบบดีมากๆเลยนะ แต่ถ้าเป็นบลัชแบบฝุ่นนะคะ คือชอบมากๆเลย แล้วเราก็ได้คอลเลกชันนี้มาทั้งคอลเลกชันเลยนะคะ ของ Supermom นะ เป็นคอลเลกชันที่ Supermom เนี่ยเขาไป collab กับแบรนด์ Standard Love Dance ซึ่งเป็นแบบ เออ เป็นตัวการ์ตูนของเกาหลีที่น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ได้มาทั้งเซตเลยนะคะ แต่ไม่มีเวลามาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน เอาเป็นว่าถ้ามีเวลาจะมาถ่ายคอลเลกชันนี้ให้ดูกันนะคะ ในการแต่งให้ดูเนาะ สักลุคหนึ่งอะไรอย่างนี้กรุบๆนะคะ ซึ่งอันนี้เราชอบมาก อันนี้เป็น palette blush on คือแบบสีน่ารักมาก แล้วน้องก็น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสีด้านใน คือสีด้านในอ่ะจะมีทั้งหมด เก้า สีแบบนี้เลย เป็น palette ที่คุ้มมากราคาแบบถ้าซื้อแยกก็จะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท และอันนี้คือแบบดูดิ มีให้หลายเฉดสีมากๆ แบบครอบคลุมเลย แบบไม่ว่าจะแบบแต่งหน้าโทนชมพูโทนเข้มสายฝอสายเกาคือแบบรวบรวม blush on มาอยู่ในนี้แล้ว นอกจากเป็น blush on น้องเขาสามารถมาทำหน้าที่เป็นอายแชโดว์ก็ได้นะคะ คือดีมากๆเลย ก็ชอบแล้วก็มีกระจกมาให้ด้วยนะ แล้ว packaging เป็นกระดาษพกพาง่ายน้ำหนักเบานะคะ ชอบมาก น่ารักมาก แล้วก็คุ้มค่ามากๆ แล้วก็เชื่อว่า palette อย่างเงี้ยใช้ได้นานแน่นอน ก็ตลอด สาม เดือนน้องเพิ่งออกมากุมภาก็คือใช้น้องบ่อยมากๆเลยสำหรับ blush on palette นี้ของ Supermom นะคะ อายแชโดว์หนึ่งเดียวที่ใช้มา สาม เดือนตั้งแต่ได้น้องมากุมภาเหมือนกัน แล้วก็เป็นคอลเลกชันของ Supermom เหมือนกันนะคะสำหรับนี่เลยค่ะ Supermom นะคะที่ไป collab กับน้อง Standard Love Dance นั่นเองค่ะ คือแบบดูดิ packaging น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสีด้านในนะ เขาเขียนราคาไว้ เก้าเก้าเก้า แต่ตอนนี้ถ้าซื้อแยกมีโปรอยู่ หกเก้าเก้า รีบไปจับที่แอปส้มนะคะ ที่ Official ร้านเขา Supermom Thailand คือแบบดีมากๆ ดีจริงๆนะ นี่เลยข้างในสี สีสวยมากนะคะ มีความเป็นธรรมะมากๆ ได้ทั้งโทนส้ม โทนน้ำตาล แล้วก็โทนชมพู แบบ natural ใครแบบ เออ เป็นคนที่แบบแต่งตาไม่ค่อยเก่ง หรือว่าไม่อยากจะคิดเยอะในการที่จะต้อง match สี ก็คือพี่เขาคิดมาแล้วนะ เป็นสีที่แบบ match กันง่ายมากๆนะคะ สีที่เราใช้บ่อยก็จะสังเกตได้ว่ามีริ้วรอยของการใช้งานนะคะ โดยเฉพาะสีนี้มันเป็นสีที่วิงมาก เวลาทาออกกล้องอะ่ะ มันอาจจะดูเหมือนแบบวิงธรรมดาเวอร์ แต่ว่าแบบพอเราไปออกแบบแสงธรรมชาติคือแบบตาแตกเลย คือแบบวิงสุดอะไรสุด คือชอบ palette นี้มาก ใช้ทุกวันเลย ถึงวันวันนี้ไม่ได้แต่งตา แต่ถ้าวันไหนแต่งตาก็คือหยิบ palette นี้ขึ้นมาใช้เลย ใครสนใจก็ไปดูกันได้นะคะ ดีมากๆเลย มาต่อกันที่แป้งกันบ้างนะคะ คือแบบหลังจากที่แบบลงพวกครีมต่างๆ แล้วก็ลงพวกแบบว่า cushion concealer เราก็ต้องเซตทุกอย่างด้วยแป้งนะคะ แป้ง แป้งเพื่อความ matte ขึ้นมานิดนึง แป้งที่เราใช้เป็นแป้งราคาถูกนะ แล้วก็เป็นแป้งไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์จีนหรือแบรนด์ไทย น่าจะเป็นแบรนด์จีน ราคาประมาณแบบ เก้าสิบ กว่าบาท แบบไม่ถึงร้อยอะ เออสำหรับแบรนด์ คูเบตตี้นั่นเอง อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เป็นสติกเกอร์ที่ได้จากซูเปอร์มัมนะคะ เออ เอามาติดเพื่อความน่ารัก คือเนี่ย มันจะเป็นแป้งลักษณะแบบนี้นะ คือสีน้องเขาอะอาจจะดูแบบขาวจังเลย แต่ว่ามันเหมือนแป้ง translucent คือพอเราแบบทาไปใช่ป่ะ มันก็จะกลืนไปกับหน้า แล้วก็ไม่ได้ทำให้หน้าแบบขาววอกขึ้นแต่อย่างใด แต่คือเหมือนช่วยเซตหน้าให้มันดู matte ขึ้นเท่านั้น แล้วก็พกไปเติมระหว่างวันได้ แต่ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเติมหรอก แค่ตอนเช้าปัดๆก็คือ work แล้วนะคะ ก็คือชอบมากๆ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงนะ อันนี้เราซื้อมาจากร้านเครื่องสำอางออนไลน์ ดูไลฟ์สดใน Facebook ไง แล้วก็แบบน่าสนใจตอนนั้นเขาเซลล์ไม่ถึงร้อยก็ต้องจัดชอบมากนะคะ ลองไปดูกันได้นะ พวกร้านเครื่องสำอางออนไลน์แบบพวกไลฟ์สดลองถามเขาได้ว่ามีแป้งคูเบตตี้ตัวนี้ไหมคะ หรือว่าแอปส้มแอปม่วงก็น่าจะยังมีขายกันอยู่นะจ๊ะ มาที่ contour ค่ะ คือจะบอกว่าในที่สุดก็ถึงเวลาเปลี่ยน contour กันแล้ว หลังจากที่แบบใช้น้อง Too Faced มาอย่างยาวนานมากจนบุ๋มแล้วอะไรแล้วนะคะ ก็เลยถึงเวลาเปลี่ยนนะ ก็เลยมาใช้ palette นี้แทนค่ะ อันนี้เป็น palette contour ของ โอ ดี บี โอ อันนี้ก็ถูกมากหลักสิบ แต่คุณภาพดีและสีจึ้งเวอร์ สีจึ้งไม่ไหวนะคะ ข้างในก็จะมีให้เลือกหลายเฉดสีเลยเห็นปะ เราก็จะสังเกตได้ว่าเราใช้สีนี้บ่อย แต่ไฮไลท์อะเราไม่ค่อยได้ใช้ palette เนี่ยเราจะใช้ contour หลักๆเลย คือแบบ contour ดีมาก เนื้อดีนะคะ อาจจะแบบเป็น fallout ฝุ่นเยอะไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ด้วยสีชัด แล้วก็แบบเสริมกรอบหน้าได้ดีมากๆ แล้วก็เป็น contour ที่ไม่ส้ม แล้วก็ไม่ดับ ไม่เทาจนเกินไป ถือว่าใช้ได้แล้วก็เออเสริมสร้างเงาหน้าได้แบบดีนะคะ ก็เลยชอบ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย สำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดแต่ง หรือว่าอยากได้เครื่องสำอางที่ราคาไม่แพง หรือชอบเปลี่ยนเครื่องสำอาง แต่อยากได้คุณภาพดีก็ลองดู โอ ดี บี โอ กันได้ คือแบบดีมากๆนะจ๊ะ มาในหมวดสุดท้ายของเมคอัพ พูดจนน้ำไหลไฟดับกันเลยทีเดียว อะ แท่งแรกใช้ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ได้มาประมาณแบบปลายปลายเดือนมกราก็คือใช้น้องบ่อยมากสำหรับ Supermom Glow Shine สีเบอร์ จี เอส ศูนย์ เจ็ด อันนี้เป็นสีที่แนะนำแนะนำ recommend recommend แบบสุดๆ เป็นสีที่โคตรจะสวยนะคะ ขออนุญาตใช้คำว่าโคตร เพราะสวยจริง มันเป็นแดงๆน้ำตาลน้ำตาลที่แบบ สวยมาก ทาแล้วไม่โป๊ะด้วย ทาแล้วเหมือนแบบสีปากเราสุดๆ คือแบบดีงามพระรามแปด คือแล้วราคาก็ สองร้อย กว่าบาทแล้วใช้ได้นานมากๆเลย อันเนี้ยจะเป็นเนื้อ shine นิดนึง มันจะแบบไม่ได้ matte ไปซะทีเดียวหรือว่าไม่ได้ glow จนเกินไปนะคะ หุยดีมาก เนื้อดีมาก สีดีมาก ดีดีดีเวอร์นะคะ อันนี้ให้เลยเต็มสิบนะ ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะคะ ที่แอปส้มนะคะ Supermom Thailand จีจริง อีกสองแท่งนะคะจะเป็นอะไรที่เราเนี่ยใช้เอามาแบบผสมกันและทาสวยมากอย่างที่ริมฝีปากวันเนี้ย ก็คือใช้น้องเขาเลยนะคะสำหรับอันนี้เลยนะคะเป็นคู่ดูโอที่ชอบใช้มากในตอนนี้นะ อันแรกเป็น ที ซี อี Style Nana Velvet Tint สี New Nude มันเป็นสีนูดที่ผสมกับสีอะไรก็สวย แต่พอมาทากับอัน Chanel ที่ใช้อะคือยิ่งสวยไปอีกมันจะเป็นนูดเดี๋ยวจะสวอชให้ดูนะคะ เป็นนูดแบบ ออกส้มนิดๆอะ แล้วก็ชมพูหน่อยๆ คือสวยมากนะ เราอาจจะทาอันนี้ไปก่อนให้ทั่วทั้งริมฝีปากนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตบท้ายด้วย Chanel นะ Rouge Allure Velvet Extreme เบอร์ หนึ่งหนึ่งหก นะคะ สี Extreme มันจะเป็นแบบแดงกำๆแล้วก็ม่วงนิดนึง เนี่ย แดงก่ำเลย แต่พอพทาผสมกันแล้วแบบ ปากจือสวยไม่ไหวเข้ากันมากนะคะ เออ ใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะ เป็น combination ที่แบบดีมากๆ I love เวอร์นะคะ อะ มาในหมวดน้ำหอม ใช้อันนี้คือชอบจริง เพราะว่าใช้จนหมดเลยสำหรับ Moschino Toy ทู ค่ะ หมดจริงค่ะ โชว์ค่ะ โชว์ หมดเวอร์นี่ใช้จริงใช้ทุกวันนะคะ คือจริงๆอ่ะน้องเขาก็ติด Favorite ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ต้นปีเราก็ยังใช้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็คือชอบมาก กลิ่นค่อนข้างมีความยูนิเซ็กใช้แล้วมีความ fresh นะคะ ก็เลยชอบนะ ก็เลยต้องยกให้เขานะคะ เพราะว่าใช้จนหมดแล้ว แล้วก็คงไม่มีโอกาสได้ทำ empty ก็เลยเอามารวมไว้ในคลิปนี้เลยนะคะ ใครที่ชอบน้ำหอมแนว unisex fresh fresh นะคะ สดชื่นสดชื่นยังดูแบบเหมือนสาวมหาลัยสาวมัธยมอะไรอย่างนี้อยู่ ลองดูเป็น Moschino Toy ทู ได้นะคะ เป็นกลิ่นที่แบบไม่ค่อยเจอในน้ำหอมตัวไหนหรือไม่ค่อยมีอะไรดูด้วยสำหรับน้ำหอมตัวนี้ค่ะ ก่อนจะปิดท้ายกันไปนะคะ ก็แบบอยากจะมาฝากการ์ตูนที่ได้ดูแล้วรู้สึกประทับใจนะคะสำหรับเรื่อง Turning Red นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นแบบ Pixar Disney นะคะ เป็นแพนด้าแดงคือจะบอกแบบเรื่องราวของอะไรนะ เหมยเหมยมีหมีจำชื่อนางเอกไม่ได้แต่ชอบตัวเพื่อนเขาที่ชื่อแอบบี้อ่ะน่ารักมาก เป็นเรื่องราวของเออสาววัยสิบสามกับคุณแม่ใช่ไหมที่มีความเอเชียมากๆเลยนะคะ กับการเติบโตแล้วก็เรื่องของคำสาปประจำตระกูลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเรื่องเนี้ยคือดีได้เห็นเรื่องมิตรภาพเรื่องครอบครัวเรื่องแบบต่างๆได้ดีมากแล้วก็ที่สำคัญคือสนุกมากๆแล้วก็ให้แง่คิดอะไรเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบเอออยากจะดูอะไรที่จะลกใจหรือแบบการ์ตูนที่ผู้ใหญ่ก็สามารถดูได้ก็ลองไปดูกันได้ใน Turning Red นะคะในแอปพลิเคชัน Disney Plus สนุกจริงรับรองว่าไม่ผิดหวังเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Favorite ประจำ สาม เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะคะ ว่าในเดือนมกราคมกุมภาและมีนานะคะ ชอบอะไรกันบ้าง หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นุกก็ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย